เดี๋ยวมีจะมาทดสอบดูว่า อันไหน จะตีไกลกว่าและตีดีกว่าสำหรับบังเอียดบังเอียดจะเลือกใช้เป็นอันคู่ใจและอีกอันหนึ่งบังเอียดจะขาย เอฟ ซี เออสวย
Sorry ass D J.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมบังเอียดเซียนตีเบ็ด วันนี้บังเอียดมาทดสอบ คันเบ็ดคู่ใจสองอันนะทุกคนเนี่ย สองอันนี้นะทุกคน เดี๋ยวมีจะมาทดสอบดูว่า อันไหน จะตีไกลกว่าและตีดีกว่าสำหรับบังเอียดบังเอียดจะเลือกใช้เป็นอันคู่ใจและอีกอันหนึ่งบังเอียดจะขาย เอฟ ซี เออสวย เดี๋ยวมาดูกันว่าอันไหนจะตีไกลและตีดีกว่า ราคาก็ได้ได้กันนะทุกคนชุดนี้ไม่ถึงพันทั้งสองอันเลย ทั้งเบ็ดทั้งคันทั้งรอกทั้งสายไม่ถึงพันนักชุดหนึ่งเนี่ยคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไหนตีลอยกว่าฉะนั้นมันพร้อมแล้วฝากกดไลค์เหยื่อที่ใช้ก็เนี่ย น้ำหนักพอๆกันนะตัวเล็กเท่ากันโอเคกดไลค์เลยตามรับชมเดี๋ยวมึงจะเลือกตีดูมึงจะ ตีอันนี้ก่อนนะอันสีแดง เดี๋ยวอันสีม่วงนี้เราตีทีหลังมา เดี๋ยวมึงจะตีฝั่งนี้ น้องๆจะได้เห็นแบบชัดๆอ่านี่เราตั้งไว้ โอเคมา ตีถ้ามีปลากัดก็ น่าจะได้ตัวนะทุกคน โอ้ โอ้โห เปลี่ยนสายมาใหม่นะนี่ทุกคนยังไม่เคยตีเลยนะนี่นะตั้งแต่เปลี่ยนสายมาใหม่ สายมันก็อาจจะแบบไอ้นู้นหน่อยนะ แต่ว่าสวยทั้งสองอัน ถ้ามีตัวกัดก็น่าจะได้ปลา ทุกคนมาตีไหมตีไหม โอ้โหทุกคนตีไกลนะตีไกลนะ เนี่ยแต่ว่าสายมันติดอยู่ตรงนี้ทุกคนเพราะว่าบางอย่างไม่ได้ตี ตั้งแต่เปลี่ยนสายมาคือไม่ได้ตีเลยนะทุกคน นี่จะ รอกลับมา เผื่อว่ามีจะมีตัวกัด น่าจะมีตัวกัดนะทุกคน ถ้ามีตัวกัดนี่น่าจะดังตุ๊บนะ เดี๋ยวไม่ขอไปแลกล้องก่อนนะว่ามันจะอยู่ระดับไหนนะ มันจะได้ทำการถูกนะ อ๋อกล้องอยู่ระดับนั้น เนี่ยต้องกระเถิบเข้าไปเลย เพื่อน้องๆจะได้เห็นชัดใช่ไหม นี่เห็นไหม โอเค แล้วมันก็ไปตีอยู่ตรงนั้นใช่ อ่า เราเห็นเบ็ดอันนั้นไหม ไม่เห็น จับเรามาหลังหินหนึ่ง สวยแล้วเราก้มหินหนึ่ง อ่า สวยไม่รู้เห็นหัวมันเห็นไหมมา ไปทุกคนเนี่ยมันก็ยืนบนปูนนี้แล้วก็ตี ใช่ไหม เออที่หาย มาทุกคน โอ้โหทุกคน มันฟู่ทุกคนสายมันติดอยู่ เนี่ยต้องแต่งเกียร์สายก่อน พอเงียเกียร์สายเด็ดเดี๋ยวเงียก็ตี เดี๋ยวจะได้รู้ว่ามันดีกว่าไกลกว่าหรือยังไงนะ แต่ลึกๆกับเงียชอบทั้งสองอันนะทุกคน ถ้าตื้นๆอ่ะเงียไม่ชอบทั้งอัน ถ้ามีตัวกัดนี่เท่เลยนะ แต่ว่าย่ามันรกมากเลยทุกคนอันนี้มันเยอะมาก ตีใหม่ โอ้ทุกคน ให้ตายเถอะ อันนั้นพอเกียร์สายใหม่เห็นไหมทุกคน โอ้ยตายทุกคน อุ้ยโคตรไกลอ่ะดูทุกคนนู่น ไกลมาก ถ้ามีตัวโอกาสกัดสูงนะทุกคน โหแต่ไกลมากเลย ไปต่อทุกคนไปต่อ ที่ใหม่ โอ้ยตายถูกไกลจริงๆทุกคนดู แล้วไม่มีผู้ด้วยนะทุกคน โอ้ยตายเถอะ ไปต่อไปต่อ นี่ถ้ามีตัวกัดในที่เลยนะ ลากกลับมานะคน โอเคเดี๋ยวเมียจะตีอีกไม้หนึ่งนะ จะดูว่าไกลแค่ไหนนะ ไปทุกคน โอ้เพราะว่าตีแรงๆนี่คือแบบจึ๊กเลยนะทุกคน ไม่น่าตีอะเมียแรงๆ ตีแบบเบาๆมันก็ไปไกลอยู่แล้ว แล้วเราจะตีแรงๆไปเพื่ออะไรอะทุกคนใช่ไหม เออเวลาตีเบ็ดเดี๋ยวเมียแนะนำให้ตีเบาๆนะ เห็นคนเก่งๆหลายคนก็ตีกันเบามากเลยนะ แต่เราเนี่ยมาตีแรงๆอยู่เอาใหม่มา ทุกคนเบาๆนะ เห็นไหมทุกคนโอ้ยตายเถอะ ตีเบาๆไปโคตรไกลอะทุกคน และไม่พูดด้วยแต่มันเก็บแก้กันแต่งใจ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยมีตัวตามมีตัวตาม ตามตัวตามตามตาม ตาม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  ใส่ตัวนู้นเลยใส่ตัวนู้นเลย มาทุกคนมาดู มาลงตัวนี้กันเลย ตั้งอันนี้ไว้ ปุ๊บมาลงตัวนี้กันเลยนะทุกคนนะมาดูกันว่าจะดีไหมนะ คือมันดีหรอเอาจริงๆ มาแล้ว ไปทุกคน โอ้ แต่อันนี้บอกเลยว่าลื่นมากครับทุกคน อันนี้ลื่นมาก ลื่นนิ่ม เงียบ อะไรดีหมดเบรกดีหมด แต่ว่าอันนู้มีเสียงแล้วนะ แต่ว่าอันอันนู้ โอ้โห ยังสู้อันนู้ไม่ได้นะอันนู้ยังไกลกว่านะ เดี๋ยวเราต้องตีให้ดีๆยังมีจะเดินไปตีข้างหน้านู้เผื่อจะมีปลาตัวนะ น้องๆอยู่ตรงนี้นะ แต่ว่าน้องๆอาจจะมองเห็นนะถ้าเห็นได้ปลานะ ไปผมเชื่อผมน่าจะเจอพ่อ เงียบกริบทุกคน ไม่มีเสียงตอบรับ จากหมายเลขที่คุณเรียก แต่ว่าลึกๆ ตัวนู้นหน้าตีแต่ตัวนี้ตีลื่น นะ มาทุกคน สรุปง่ายๆเลยดีทั้งสองตัว แต่ เงี้ยชอบทั้งสองตัวฉะนั้นคลิปนี้ก็ จบกันแล้วเจเคอย่าลืมว่าขายแล้วผมเกียรติเซียนที่ไม่ได้ไม่ได้นี่กันสวัสดีครับ